ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
สวัสดีครับน้องๆ เอาเลยดีกว่า อย่าช้ากันเลยนะครับ หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกันไปแล้ว ในเรื่องElement of Sentence นะฮะ ตอนนี้ เรายังอยู่ในบทที่ 5 ใช่ไหมครับน้องๆบทที่ 5 เรื่องของ sentence เราเรียนกันไปแล้วในหน่วยที่ 1 ก็คือเรื่องของอะไรครับ เรื่องของ element of sentence จำได้เนอะ เพราะฉะนั้นอย่าช้าเลยดีกว่า เพราะเรื่องนี้ค่อนข้างจะยาวแล้วเดี๋ยว มีอะไรต้องเจอเยอะนะฮะ เพราะฉะนั้นน้องๆก็ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยดีกว่านะครับอ่ะผ่าน 5.1 มาแล้ว 5.2 นะครับ เรื่องของ agreement of subject and verb นะ อธิบายไปแล้วคร่าวๆใช่ไหมฮะ ในก่อนหน้านี้ว่าอะไรก็คือ agreement of subject and verb น้องได้เข้าใจไปแล้วว่าอะไรคือ ประโยคและโครงสร้างประโยคเป็นยังไง แล้วเราก็เข้าใจไปในอีกแง่มุมหนึ่งแล้วว่า อะไรคือการใช้ agreement เบื้องต้นเนอะที่พี่บอกว่าอะไรนะ A มันต้องสัมพันธ์กับ B มันต้องไปด้วยกันใช่ไหมฮะแต่ทีนี้มันจะไปด้วยกันอย่างไร เดี๋ยววันนี้จะมาเข้าเนื้อหาแล้วโอเคนะ วันนี้ ขอบอกเลยนะฮะว่าที่จะเรียนต่อไปนี้ค่อนข้างซีเรียสนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆตั้งสติดีๆนะเริ่มจากการสูดหายใจเข้าลึกๆนะครับแล้วก็เตรียมสมุดจดเตรียมปากกาให้พร้อมนะเพราะต่อไปนี้เนี่ยส่วนใหญ่ต้องบอกก่อนนะฮะว่าต้องจำเยอะหน่อยภาษาอังกฤษนี่เป็นวิชาที่แปลกอย่างหนึ่งนะครับเพราะเป็นวิชาทักษะว่าครึ่งหนึ่งของวิชาภาษาอังกฤษเราต้องเข้าใจ ครึ่งหนึ่งต้อง จำนี่คือจำและฝึกฝนคือจำแล้วเนี่ยต้องเอาไปใช้เอาไปเจอเอาไปทำโจทย์ นะฮะเพราะฉะนั้นส่วนนี้ที่เรากำลังจะเรียนต่อไปนี้ในเรื่อง agreement นะครับ ต้องจำเนาะพี่บอกไปแล้วในบทที่แล้วใช่ไหมฮะบอกไปก่อนหน้านี้ ตอนที่พี่อธิบายเรื่องว่าอะไรคือ agreement พี่บอกน้องไปแล้วว่า agreement เป็นเรื่องของกฎ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราจะเข้ามาสู่เนื้อหาของการจำกฎ นี่ฮะ จำ กฎ เราจะได้ จำกฎ ใช่ไหม ต้องจำโอเคนะเพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะฮะต้องจำแล้วบอกเครื่องมือของการจำที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งที่น้องควรจะมีคือการจดนะครับเพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้ดีนะเพราะ กฎต่อไปนี้ที่พี่จะนั่งอธิบายให้น้องฟังมีทั้งหมด13ข้อยาวๆแบบต่อเนื่องน้องหาอะไรเตรียมขึ้นมาจดเลยนะครับพี่พูดไปก็จดไปทำความเข้าใจไปด้วยไม่ทันตรงไหนกด pause ก่อน แล้วก็ย้อนกลับไปดูใหม่สักหนึ่งรอบ นะไม่มีอะไร ง่ายมากเลยฮะที่น้อง ต้องทำก็คือ จำนะแล้วเดี๋ยวตอนที่เราเจอโจทย์เราจะเอาสิ่งที่เราจำเนี่ยมาใช้ในโจทย์แล้วเราก็จะเข้าใจเนาะเราก็จะ เขาเรียกว่าอะไร beat it เราจะชนะมันแน่ๆนะบทนี้ไม่ยากนะครับอ่ะเอามาเลยดีกว่า อย่าช้าทีเนื่องจากความยาวของมันค่อนข้างจะมีเยอะนะฮะ เพราะฉะนั้นอย่าช้ากันเลยดีกว่าโอเคนะครับพี่กำลังจะบอกว่าต่อไปนี้คือ กฎ สีม่วงไม่สวยสีแดงดีกว่า กฎของ agreement ลายมือสวยไหมกฎของ agreement นะครับ มีทั้งหมด13ข้อครับ พี่เรียกมันว่า13ข้อ มหาโหดเลยฮะ โหดนะ ชื่อก็โหดละโหโอเคนะมหาโหดเพราะอะไรมหาโหดเพราะว่ามันมีเยอะข้อฮะต้อง13ข้อต้องมานั่งจดนะฮะต้องมานั่งจำแต่ถ้าจำได้หมดทำไมฮะมันเป็นกฎทองคำเลยฮะเป็นกฎทองคำ คือทำไมจำได้หมด รับรองทำข้อสอบเอาชนะมันได้แน่ๆเพราะยังไงยังไงเรื่องนี้ก็น่าจะออกข้อสอบทุกปีอย่างน้อยปีละ 1-2 ข้อนะครับ อ่ะโอเคนะงั้นเรามาดูกันเลยดีกว่ากฎ13ข้อไม่มีอะไรมากนะ เอามานะ พร้อมแล้วมา เริ่มกันเลยดีกว่าเอาเลยนะครับกฎข้อที่1ครับเตรียมปากกามาจดให้ดีๆกฎข้อที่1เขาบอกว่ากฎการใช้ agreement basic มากครับเขาบอกว่า จำได้ไหมฮะพูดย้ำบ่อยๆบอกว่ากฎข้อที่1 A ต้องสัมพันธ์กับ B นี่คือเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์ชนิดหนึ่ง ที่ ในทางคณิตศาสตร์มันหมายถึงอะไรพี่ก็ไม่ทราบ นะไม่ทราบเหมือนกันแต่ถ้าพี่เขียนอย่างนี้ในทางภาษาศาสตร์เวลา ไม่ในมันหมายความว่าสัมพันธ์กันนะครับสัมพันธ์กัน relate นะสัมพันธ์กัน A สัมพันธ์กับ B เนอะ A สัมพันธ์ต้องสัมพันธ์กับ B กันเสมอพี่กำลังจะบอกว่ากฎข้อที่1นี้เบสิกมากๆเลยคือเขาย้ำให้เราเห็นก่อนที่จะเข้าสู่กฎข้อยากๆนะข้อ1เขาย้ำให้เราเห็นก่อน A ต้องสัมพันธ์กับ B เสมอ โอเคนะ กฎข้อที่1นะ A สัมพันธ์กับ B คือเราต้องรู้ว่าอะไรคือ A พอเรารู้ว่าอะไรคือ A เราจะใช้ประธานเราใช้กริยาตามประธานได้ถูกต้อง โอเคไหมอ่ะเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูขำๆนะหนึ่งข้ออ่ะ ข้อไหนดีโอเค อ่ะ อ่านสิครับโจทย์ The package of อะไรฮะ cigarettes is on the table ประธานคืออะไรฮะ อ่านลองแปลประโยคนี้ประโยคนี้แปลว่าอะไร บุหรี่ ซองหนึ่งใช่ไหมฮะเพราะว่าแพ็กเกจไม่มี SES เนอะบุหรี่ซองหนึ่ง อยู่บน โต๊ะใช่ไหมครับ บุหรี่ซองหนึ่งอยู่บนโต๊ะใช่ไหมพี่ถามว่าดูนะ ดูนะฮะ อันนี้ไม่มี s แต่อันนี้มี s งงไหม ไม่งงเนาะอันนี้เป็นพหูพจน์ อันนี้เป็นเอกพจน์ ถามว่าเราใช้กริยาอะไรฮะใช้กริยา is แปลว่าเราใช้กริยาตาม แพ็กเกจถูกไหมฮะ ถูกไหม เราไม่ได้ใช้กริยาตาม cigarette จริงอยู่เห็นไหมเราอาจจะงงนะอ้าวก็บุหรี่น่าจะมาเป็นประธานนะก็เนี่ยไงบุหรี่ซองหนึ่งอยู่บนโต๊ะใช่เขาบอกบุหรี่เป็นประธานแต่เขาไม่ได้พูดถึงบุหรี่ ธรรมดาเขาบอกบุหรี่ที่เป็นซองเนี่ยบุหรี่มันใส่ซองอยู่แล้วมีกี่ซองเขาบอกมีกี่ซองก็มีซองเดียวเองมันไม่มี S E S อะ ในเมื่อมันไม่มี S E S มันเป็นซองเดียวมันก็เป็นเอกพจน์มันเป็นเอกพจน์เราก็ใช้กริยาเป็นเอกพจน์นี่ฮะ บอกต้องดูดีๆนะเนี่ย ถ้าสมมุติไม่มี the packet of ตัด the packet of ออกแล้วเหลือแต่ cigarette อย่างเดียวแล้ว cigarette ใส่ s อย่างนี้ตรงนี้ต้องใช้เป็นอะไร ใช้เป็นอะไรไม่ใช่ e ใช้ r ถูกไหมครับ เพราะว่าประธานตัวจริงก็จะกลายไปเป็น cigarette ก็ต้องใช้ r เพราะว่ามันเป็นพหูพจน์ เนอะจำได้ไหมพหูพจน์ต้องใช้ I กับพจน์ต้องใช้ is ถ้าเป็น I ต้องใช้ am เนอะไม่มีอะไรง่ายๆแต่นี้ประธานตัวจริงของในประโยคมันเป็น packet of มันไม่ใช่ cigarette เพราะฉะนั้น the packet of มันก็เลยกลายไปเป็นประธานพอเป็นประธานปุ๊บกริยาต้องเป็น is ประธานตัวจริงเป็น is นี่ไงฮะ เข้ากฎข้อที่หนึ่งกฎข้อที่หนึ่งไม่มีอะไรเลย แค่นี้เองฮะ หาเขาบอกทิปนะทิป แปลว่าอะไรฮะ ทิปแปลว่าจริงๆทิปนะฮะอันนี้ต้องบอก ความรู้ติดตัวความรู้ติดตัวนะจริงๆทิปนะฮะ แปลว่าปลายเนาะ แปลว่าปลายเช่น tip of the toe อะไรนะ tip of toe แปลว่าปลายนิ้วเท้าเนาะอะไรเงี้ยแปลว่าปลายเท้าแปลว่าปลาย อะไรที่อยู่ตรงปลายเช่น ปลายขอบปลายเท้าปลายมือปลายแขนอะไรเงี้ยเนาะเขาเรียกว่าปลายแต่เวลาเราเอามาใช้ในความหมายอย่างเงี้ยมันแปลว่าอะไรฮะเป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยอยู่ตรงปลายสุดเข้าใจไหมเป็นความรู้ตรงปลายสุดเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนิดเดียวโอเคนะบอกทิปของกฎข้อที่หนึ่งไม่มีอะไรก็คือหา ประธาน เจอ ใช้ กริยา ทุก จบนี่คือทิปนี่คือโอ้ยทิปอะไร ทิป tips เมื่อกี้พูดเป็นทิปพูดผิดนะ tips นะครับ ทิปของมันคืออะไรหาประธานเจอใช้กริยาถูก เนาะ นะพี่พยายามรีบสอนนะบางทีน้องอาจจะฟังไม่ทันบ้างไม่เป็นไรฟังไม่ทันทำยังไงฮะกด pause แล้วย้อนกลับไปฟังใหม่อีกหนึ่งครั้งเนาะโอเคนะครับนะไม่มีอะไรนะเพราะพี่พยายามรีบสอนเพราะว่า เนื้อหามันจะยาวแล้วเดี๋ยวน้องฟังนานๆแล้วน้องจะเบื่อก็พยายามจะทำให้น้องไม่เบื่อด้วยกันใช้เสียงสูงต่ำเนาะพยายามจะพูดอะไรมากมายบางทีน้องอาจจะรู้สึกเว่นเวอร์นะก็ฟังไป <laughs> พี่ไม่อยากให้น้องหลับนะฮะโอเคอ่ะกฎข้อที่1ผ่านไปแล้วหาประธานให้เจอใช้กริยาก็จะถูกเนอะเพราะว่ามันจะใช้อย่างสัมพันธ์กันเนอะข้อที่1จบแล้วครับ เตรียมจดข้อที่2พร้อมหรือยังพร้อมแล้วไปเลยนะครับ น้องอย่าเพิ่งหลับนะฮะพี่พยายามให้น้องตื่น ข้อที่2เขาบอกว่าข้อที่2นี้ต้องจดแล้วนะต้องจดนะเขาบอกว่าคำต่อไปนี้นะจดคำต่อไปนี้นะคือคำว่า each นะครับคำว่า every some any not one much the other another either neither อ่ะจดก่อนฮะ นี่ใส่คอมมาตรงนี้ด้วย each every some any not one much the other another either neither จดเลยฮะ จดแล้วนะ เห็นนะเขาบอกว่าคำทั้งหมดที่หนูเห็นต่อไปนี้ให้เข้าใจไว้ด้วยนะว่า every some any เนี่ยจะต้อง มันอาจจะบวกกับone บวกกับ body โอเคปะเนอะ บวกกับ thing เห็นไหม เห็นไหม ก็จะเป็นพวกคำว่าอะไร everyone everybody everything เนอะ someone somebody something anyone anybody anything ก็ได้เห็นไหม บอกว่าคำทั้งหมดนี้รวมถึงไอ้คำพวกนี้ด้วยนะ everyone everybody anyone anybody ทั้งหมดนี้เลยนะครับทั้งหมดนี้ที่พี่ให้จดให้จำตรงนี้เขาบอกว่าถ้าเจอมันเมื่อไหร่แล้วมันทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคคือเป็น A เนอะ จะบวกด้วยกริยา เอกพจน์ เสมอ โอเคนะ โอเคเห็นไหมฮะ บวกด้วยกริยาเอกพจน์เสมอจดจำกฎข้อที่2เจออีนางพวกนี้เมื่อไร บวกกริยาเอกพจน์เสมอ จบเลย จบเลยไม่มีอะไรเลย ง่ายจริงๆจริงๆง่ายมากเลยนะน้องจำไม่ได้ each every some any not one much the other another neither either จบ every some แล้วก็ any บวก one body thing จบ งงไหมจริงๆพี่พยายามจะร้องให้มันเป็นเพลงแต่มันก็ไม่เป็นเพลงน้องอาจจะแต่งเพลงได้ด้วยตัวเองเนาะแต่พี่ไม่อยากให้น้องจำเป็นเพลงพี่ว่าน้องจำได้อย่างนี้ก็พอใจแล้วไม่ต้องจำเป็นเพลงหรอกเนาะอาจจะไปแต่งเพลงเองได้เนาะเอาไปเข้าจังหวะโอเคนะเอาบอกพวกนี้บวกด้วยกริยาเอกพจน์เสมอเลย ใช่ไหมเจอมันเมื่อไหร่ เอกพจน์เลยนะมีตัวอย่างให้ดูEach of us has been tested แปลว่าอะไรครับพวกเรา each แปลว่าอะไร แปลว่าแต่ละ เห็นไหมพวกเราแต่ละคน เห็นไหม พวกเราแต่ละคน ถูก ทดสอบ พวกเราทุกคนพวกเราแต่ละคนไม่ทุกคนพวกเราแต่ละคนถูกทดสอบสังเกตเห็นไหมว่าใช้กริยาเป็น has เนาะ has ก็เป็นกริยาเอกพจน์ เพราะมันพูดถึงคนจริงอยู่เนี่ย us แปลว่าอะไรฮะพวกเรานี่กี่คนหลายคนใช่ไหมแต่คำเป็นสมมุตินะไอ้คำว่าพวกเราซึ่งเป็นคนหลายๆคนเนี่ยนะมาเจอ each เข้าให้ each แปลว่าอะไรฮะแต่ละ แต่ละนี่มันแปลว่าทีละหนึ่งป่ะ เนาะแปลว่าทีละหนึ่งก็แปลว่าเป็นเอกพจน์เดชทีละคน เนาะไม่ยากนะฮะเนาะ อ่ะตัวอย่างอีกมีอะไรอีกฮะ เดี๋ยวตัวอย่างอีกสักตัว Has eaten เห็นไหมฮะ Somebody has eaten my cake เห็นไหมแปลว่าอะไรฮะ มีใคร บางคน กินเค้กของ ฉันนะ วันนี้พี่อ่านอะไร ลิ้นพันกันตลอดวันนี้พี่อาจจะลายมือไม่สวยนะเพราะพี่รีบเขียนกดมันเยอะ <laughs> ว่ามีใครบางคนกินเค้กของฉันเห็นไหมใครบางคนก็ somebody somebody บวกด้วย has has ก็เป็นกริยาเอกพจน์ เนาะ อันนี้เป็น perfect tense นะ perfect tense นะเดี๋ยวค่อยเรียนกันไม่เป็นไรยังไม่ใช่เรื่องตอนนี้เนาะเห็นไหมน้องน้องก็เห็นคร่าวๆแล้วนะคะ ก็คือ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือให้จำเซตนี้จำให้ดี ไม่มีอะไรส่วนใหญ่เน้นจำเนาะแต่ละอันน้องแปลความหมายได้นะฮะเช่น each แปลว่าอะไรฮะ each แปลว่าแต่ละเนาะ every แปลว่าทุกๆทุกๆ some แปลว่าบ้าง แปลว่าบาง เนาะ any แปลว่าบ้างแปลว่าบางแปลว่าอะไรก็ได้เหมือนกันเนาะ not แปลว่าไม่เลยไม่เลย นะ one ก็แปลว่ามีแค่หนึ่งชิ้น มีแค่หนึ่งอัน มันจะแปลความหมายเหมือนอะไงเหมือนอะเนาะ much แปลว่าส่วนใหญ่ของสิ่งนั้น ส่วนใหญ่ของสิ่งนั้น the other แปลว่าอีกฟากหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่ง อีกฟากหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งโอเคไหม another แปลว่าสิ่งอื่นๆ สิ่งอื่นๆ นะ either กับ neither แปลว่า อะไรฮะ แปลว่าทั้ง แปลว่าทั้ง เนอะแปลว่าทั้งสองอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่แปลว่าทั้งสองพูดผิด แปลว่า ทั้งอันนี้ทั้งอันนั้น แปลว่าแต่ละอันนี้แต่ละอันนั้น พูดถึงของทีละอันนะฮะ เป็นวิภาคสรรพนามนะทั้งอันนี้ทั้งอันนั้น แต่ละอันนี้แต่ละอันนั้น อันนี้บ้าง อันนั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ย โอเคนะ ไม่มีอะไรนะ อันนี้ส่วนใหญ่ก็คือน้องก็ต้องจำ นะฮะ ถ้าจำเสร็จก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว เห็นนะ กฎข้อที่ 3 ก็ต้องจำเหมือนกฎข้อที่ 2 เลย เพราะว่ากฎข้อที่ 3 เนี่ย เดี๋ยวนะ จดทันนะ โอเคนะครับเขาบอกพี่กำลังจะบอกว่า กฎข้อที่ 2 กับกฎข้อที่3นี่จะให้จำไปด้วยกัน นี่คือกฎข้อที่2นะ กฎข้อที่ 2 ให้จำคำเหล่านี้ แล้วให้รู้ซะว่าคำเหล่านี้จะต้องบวกด้วยอะไรครับ บวกด้วย เอกพจน์เสมอ จำได้ไหมเอกพจน์เสมอ กฎข้อที่ 3 นี่มันจะตรงกันข้ามเลยก็คือว่าให้จำคำเหล่านี้นะ ให้จำคำเหล่านี้ และคำเหล่านี้เนี่ยมันจะบวกด้วยกริยาที่เป็นพหูพจน์เสมอ พหูพจน์เสมอ โอเคนะ ซึ่งอันนี้มีไม่เยอะนะ เขียนนะ อ่ะ มาดูเลยคำว่า all เขียนนะครับคำว่า both คำว่า many คำว่า a few คำ several นะ some โอเคนะอ่ะ จดก่อน จดก่อน โอเคนะ ก็จดไป แล้วให้จำมันจะจำคู่กันนั่นคือว่า เมื่อกี้ข้อ 2 บวกเอกพจน์ อันนี้นะฮะให้จำว่าถ้าเจอเมื่อไหร่ในฐานะของการเดี๋ยวนะ มันจะมีคำหนึ่งน้องสังเกตไหมมีคำว่า some เห็นไหมอันนี้ก็ some แต่เดี๋ยว some สองอันนี้ต่างกันนะ เดี๋ยวจะอธิบาย น้องอย่าเพิ่งสงสัย เอ๊ะ พี่เขียนผิดหรือเปล่า อันนี้ก็ข้อ 2 ก็มี some ข้อ 3 ก็มี some โอเค some คนละแบบนะ แต่ให้จดกันเดี๋ยวอธิบาย แต่ให้จำว่าถ้าเจอไอ้พวกตัวเหล่านี้ all both many a few several some ถ้าเจอพวกนี้เป็นประธานในประโยค มันจะเป็นประธานซึ่งบวกด้วยกริยา พหูพจน์เสมอ เสมอ กริยาพหูพจน์เสมอ นี่อ่านออกนะ พหูพจน์นะครับ plural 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 เสมอ เสมอเลยนะอ่ะทีนี้แปลว่าแต่ละคำแปลว่าอะไรบ้างมาดู all แปลว่าทั้งหมด ทั้งหมดนะฮะ both แปลว่าทั้งสอง many แปลว่ามีมากมายเนอะ a few ก็แปลว่ามีมากมายนะแต่อาจจะมากไม่เท่า many นะมีมากมายเล็กน้อยอะเนอะก็คือมีแบบมีจำนวนหนึ่งเออให้พูดอย่างนี้ดีกว่า ไม่ใช่มีมากมาย มีจำนวนหนึ่งมีอยู่จำนวนหนึ่ง คือมีเยอะไหมเออไม่เยอะหรอกแต่น้อยไหมก็ไม่น้อยหรอกเขามีจำนวนหนึ่ง several แปลว่ามีหลาย ๆ มีหลาย ๆ ส่วนสุดท้ายเนี่ย some มันจะใช้ต่างกับเมื่อกี้ some เมื่อกี้มันจะบวกแค่3อันนะอ่ะนะจ๊ะน้องๆอุ้ยตายละใหม่เขียนให้ดูใหม่ some เมื่อกี้จะบวกแค่3อันคือจำได้ไหมมีอะไรบ้าง มี body มี one มี thing จำได้ไหม somebody someone something เนอะแปลว่าใครบางคนนะใครบางคนหรือก็ของบางสิ่งเนอะแต่ some อันนี้จะไม่บวกไอ้นี้นะฮะ some ของข้อที่3เนี่ยนะ some ของข้อที่2นี่บวก one body แล้วก็body one thing 3อย่าง แต่ some ในข้อที่3นะครับ จะบวกอะไรก็ได้เนาะจำได้ไหมมันคือ determinative ซึ่งบวกอะไรเนาะบวกคำนามพหูพจน์นะฮะจำได้ไหมจำได้มันเป็น determinative ที่บวกคำนามพหูพจน์เช่นอะไร some bag ใช่ไหมเออหรือไม่ก็คือบวกอะไรคำนามนับไม่ได้เลย นับไม่ได้จำได้ไหมฮะ คือถ้านามนับได้ต้องเป็นนามนับได้พหูพจน์ some bags อย่างนี้ใช่ไหมsome student ไงต้องใส่ s เป็นพหูพจน์ หรือไม่ก็คือบวกนามนับไม่ได้ไปเลย เช่น some rice some rice.